สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นกน้องโปรแกรมวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู
ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรกันนะคะ
นี่ครับนี่ โอ้ ขอโทษครับ นี่นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวที่ผมอยากได้คือตัวนี้ไม่ก็สีส้มนะครับ ไม่ก็สีเขียว ไม่ก็ สีเขียวนะครับ มาครับ แกะกันนะครับ นี่ครับ รูดไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับรูดมาแล้วนะเอาเอา นี่ครับ เปิดนี้ นะครับ แล้วก็กางออก
ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน ในกล่องมีอะไรบ้าง
นะครับ มาเรามาแกะกันนะ ผมว่าผมน่าผมคิดว่าผมเดาว่าผมน่าจะได้ตัวนี้ไม่ก็ตัวนี้นะครับ ผมว่าได้ตัวนี้นะครับ นี่คือผมเดานะครับ ถ้าเปิดมาจริงคือผม ผมคืองงนะครับ มาครับ เราจะแกะแล้วนะครับ หุย หุย
แทนแทนแท
แท้แท้ตัวที่ผมบอกว่า
น
คิดว่าจะได้ตัวนี้นะครับ ที่ผมรู้เพราะว่านี่นะ มีใบบอกด้วย
เอาโชว์ใหม่สิคะตัวอะไรตกลง
นี่ครับ ผมไม่รู้ชื่อแล้วครับ
น่ารักไหม
นี่ครับ มีดอกไม้อยู่ตรงนั้นนะครับ สามารถงอขึ้นมาได้นะครับ มันเป็นเหล็ก นี่ครับ งอแบบหาง หางยาวมากนะครับ คือจิ้งจอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราสามารถขยับหาง เป็นยังไงก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย นี่ครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่นกน้องโปรแกรมนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย